สวัสดีครับ ผมรถบ้านกัปตันโจ๊กครับ วันนี้ก็มีเจ้า Mercedes-Benz นะครับ C200 นะครับ ตัว W202 ปี 1997 สวยๆ มาแนะนำนะครับ นี่นะครับอยู่ด้านหลังผมนี่นะฮะ สภาพและรายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปติดตามชมกันครับ ไป เรามาชมภายนอกของเจ้า C200 ตัว W202 คันนี้ก่อนกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี 1997 นะครับ รถจดทะเบียนปี 1997 ตัวรถบอดี้เป็น C200 นะครับ ก็จะมีกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวรถบอดี้สวยนะครับ สีสวยเงางามนะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ รถเป็นสีเทานะครับ สีสวยเงางามนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ว่าก็มีผ่านการทำสีมาบ้างนะครับ ด้วยอายุอานามของรถอายุขนาดนี้นะครับ ก็จะมีล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของ AMG ขอบ 17 นะครับ รัดด้วยยางโอตานินะครับ ยางใหม่ๆดอกเต็มๆนะครับ นี่นะครับ รถสีเทาฟิล์มสีดำสวยๆงามๆเลยนะครับ ไฟท้ายขาวแดงรมดำนะครับ สวยๆเลยนะครับ ปลายท่อก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะครับโลโก้ C200 คันนี้ป้ายทะเบียนป้ายปาจีนนะครับ ป้ายประมูลนะครับ ลูกค้าถ้าสนใจป้ายประมูล หรือไม่สนใจป้ายประมูลก็มาคุยกันนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตัวรถสีสวยเงางามนะครับ นี่นะครับดู ล้อนะครับ ล้อ AMG นะครับ ขอบ 17 นะครับ ขนาดยาง 205 50 17 นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น C200 นะครับ C200 สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีเทานะครับ แล้วก็มีลายไม้นะครับ แผงประตูมีลายไม้ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย4ก้านนะครับ แอร์แบ็กนะครับ คอนโซลกลางแป้นเกียร์นะครับ สวยงามนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ มีเครื่องเสียงพร้อมนะครับ สวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในนะครับ พื้นพรมก็สวยๆสะอาดนะครับ นี่นะครับ เบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับ แผงข้างนะครับ สวยงามนะครับ มีลายไม้มาสลับนะครับ นี่นะครับ พื้นเบาะนะครับ พื้นยางด้านหลังนะครับ พรมสะอาดสะอ้านนะครับ นี่สวยงามนะครับ หัวหมอนนะครับ เบาะหลังก็มี เท้าแขนด้วยนะครับ ภายในนั่งสบายนะครับ ไม่เล็กนะครับ ต้องบอกว่าไม่เล็กนะครับ รถไซส์กลางๆนะครับ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งหน้าซ้ายนะครับ คนนั่งซ้ายนี่ครับ คอนโซลหน้านะครับ ก็จะมีลายไม้สลับนะครับ สวยงามนะครับ หัวเกียร์ก็สวยงามนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ แผงประตูนะครับ ก็จะสลับลายไม้นะครับ คันนี้ถือว่าภายในสวยงามนะครับ สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เรามาชมห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมๆของเขาเลยนะครับ เครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ รหัสตอง1นะครับ M ตอง1นะครับ เครื่องแน่นนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ปกตินะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถพร้อมใช้งานเดินทางไกลได้เลยนะครับ พัดลมแอร์2ตัวด้านหน้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ พัดลมเครื่องก็จะเป็นพัดลมฟรีปั๊มนะครับ ที่ติดมากับเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ พร้อมเดินทางไกลได้เลยนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ กว้างขวางนะครับ นี่นะครับ ล้ออะไหล่นะครับ มีล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังนะครับ และก็จะมีแม่แรงนะครับ สวยงามนะครับ กว้างขวางนะครับ ด้านหลังนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเจ้า Mercedes-Benz C200 โฉม W202 ปี 1997 คันนี้นะครับ ทางเรารถบ้านกัปตันโจ๊กนะครับ ตั้งราคาไว้ที่นะครับ 148,000 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมป้ายทะเบียนนะครับ ราคานี้พร้อมป้ายทะเบียนไปเลยนะครับ สวยๆ งามๆนะครับ ลูกค้าท่านใดได้ไปครอบครอง ดูดีมีเสน่ห์แน่นอนนะครับ รถสีเทานะครับ สีสวยนะครับ สีหายากนะครับ สีเทานะฮะ นี่นะครับ พร้อมป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนนี่นะครับ พร้อมป้ายทะเบียนไปเลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ไม่อยากได้ป้ายประมูลนะครับ แวะเข้ามาคุยกันนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ รถบ้านกัปตันโจ๊กยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ